สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็เอาเจ้าม้าบินนะครับ มาเข้าเพนียดออกหมายอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เป็นช่วงเย็นๆนะครับพระอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้วก็มาลุ้นกันนะครับว่าจะ มีนกป่าหรือเปล่านะครับ เพราะว่าช่วงนี้นกป่าก็ไม่ค่อยจะคึกเท่าไหร่นะครับ ไม่ได้ยินเสียงนกขันเลยนะครับ ก็ เป็นหมายมั่วนะครับ ก็ยังไม่มีตัวหมายนะครับ ก็มาลุ้นไปด้วยกันครับผม เจ้าม้าบินก็ทำได้สำเร็จแล้วนะครับ จัดแต้มที่3ของตัวเองได้ ทำแต้มสวยๆเลยนะครับ หมายนี้ก็เป็นหมายเด็ดนะครับเป็นหมายนกต่อนะครับ หมายนี้ได้ไปแล้วเอาไปเลี้ยงนี่เป็นต่อทุกตัวเลยนะครับ ก็มาดูเฉลยด้วยกันนะครับว่าจะสวยขนาดไหนนะครับ ไม่แน่อาจจะเป็นนกต่อตัวต่อไปของ ค่ายเพนียดดินก็ได้นะครับผม หมายนี้ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากมายนะครับเพราะว่ามันใกล้จะมืดแล้วนะครับ สวยงามใช้ได้เลยครับผม ตอนแรกก็นึกว่าจะ ไม่ได้ตัวแล้วนะครับ เพราะว่ามันใกล้จะมืดแล้ว การต่อนกก็เป็นแบบนี้แหละครับ เอาแน่เอานอนไม่ได้ หมายที่เราคาดเอาไว้ว่ามันน่าจะได้ บางทีก็ไม่ได้ หมายที่เราไม่ได้มีความหวัง ไม่ได้ตั้งความหวังอะไรมากมาย สุดท้ายกลับได้เฉยเลย ครับผมและคลิปนี้ก็คงต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ